สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนรอบสลบาย VIP จ้า แนวทางวันที่ 20 เดือน 2 กุมภาพันธ์จะ2569จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้าสำหรับ หุ้นจีน VIP วันที่ 19 วันพฤหัสจ้า แนวทางรอบเช้าเด่นหาย6กับหาวิ่งลูดจะพ้นของรอบเช้า0 4 5 6 5 หาบนหาหลังแนวทางของเขาถือว่าปังจะรอบเช้า บน0 4 5 4 5จับคู่พลาดไปจ้าเด่นหารูดหาของเฮามา ล่าง6 5สำหรับ6 5เด่นคู่กันมาเลยจะได้ตรงๆเสียดายเนาะบนจับบ่ได้ มาทั้งบนทั้งล่าง จับได้แค่ล่าง เด่นหายรุ่นหาของเฮามาเด้งเด้งจ้า รอบบ่ายเด่น0กับ9พ้นของรอบบ่าย1 2 4ล่าง6 0สำหรับ6 0คู่เด่นของเฮาคู่กันมาเลย0 6ตัวเน้นจ้า เด่น0มา สำหรับ60คู่เด่นเลยเนาะเช้าบ่ายจ้ะรอบเช้ามาตรงๆรอบบ่ายได้ตัวกลับ06จ้า สำหรับหุ้นจีน VP วันที่19ปังจะเต็มๆเช้าบ่ายมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากพี่น้องกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆจะกดติดตามไว้แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับแนวทางมื้อนี้รอบเช้าเด่นให้98วิ่งลูดจ้ะ จับคู่9 2 2 9 9 1 1 9 9 6 6 9 9 8 8 9 9 4 4 9สำหรับเด่น8 8 2 2 8 8 1 1 8 8 6 6 8 8 4 4 8 8 5 5 8รอบบ่ายเด่น2 1วิ่งลูด จับคู่2รอบบ่ายจ้ะ2 9 9 2 2อ้าว เอา88228ละกันจะเขียนผิดมักเขียนผิดช่วงนี้8228ตัวเดียวกันเนาะ2662 2112 2442จะฟ้าวจะบ่แมนว่ายังดอกติดงานอยู่ สำหรับเด่นหนึ่งรอบบ่าย1991 188 11 661 14 41 15 51ไปไว้จักหน่อยจ้า สำหรับตัวเน้นจ้า หนึ่งรอบบ่ายเน้น1881 1661 2662 2992รอบเช้าเน้น811 8866 8966 99 449จ้ะสำหรับตัวเน้นตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้จะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เส้นเดียวกันแต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นจะมีเข่าและกันมีรุดจ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า